สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพี่พุดน้องเพลงพิณ วันนี้แม่พามาดูต้นเชอรี่ ออกลูกแดงแล้ว เต็มต้นเลยค่ะ นี่ วันนี้แม่เก็บไปแบบ เก็บไปเยอะมาก เก็บไปประมาณกระแป๋งหนึ่งได้ค่ะ มี2ต้น 3กับต้น ปลูกให้วัดที่หน้าศาลา อันนี้เก็บไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ เนี่ยค่ะ นู่นเหลือตรงสูงๆ เมื่อเช้าคุณตาเก็บไปให้ไปแบ่ง พวกพี่ๆ แล้วก็ร้านข้างๆกันกินอ่ะ นี่ ดกมาก พอออกชุดที่2มาดกมากเลย นี่ กำลังแดงค่ะ ชุดแดงๆคุณตาเก็บไปแล้วเมื่อเช้าแบบกระแป๋งใหญ่ๆอะค่ะ กระแป๋งตักน้ำเราใหญ่ๆ นี่มันเลยห่างๆ นู่นๆตรงนู้นเป็นพวงเลย นี่ก็บรรยากาศตอนเย็นนะคะ นี่ก็โดมผัก โดมผักของเราตอนนี้ผักก็เก็บขายหมดแล้วค่ะ กำลังเพาะใหม่ก็เลยดูแห้งแล้งหน่อย แล้วก็นี่ ดอกไม้ดอกดาวกระจาย อันนี้ดอกอะไรเนาะ สับปะรดป่าเหรอ ถ้าแม่เรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ นู้นก็บวบค่ะ บวบเรามี1 2 3 4 5 6 ตรงด้านข้างคลองนะคะ นี่ต้นเชอรี่ มองใกล้ๆนี่ค่ะ สวย สวยเยอะมาก ตอนนี้เก็บไปตั้งเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกหญ้าค่ะ ปลูกต้นหญ้า หนุนงัวเข้าคอกแล้ว คอกงัวเอาไว้ใต้ศาลานะคะ เอาไว้ใต้ศาลา เพราะว่าตอนนั้นเอาไว้ข้างหน้าแล้วแบบ มันอยู่ ในบริเวณวัดนะเนาะ ก็เลยถอยออกมา เพราะว่าเขาบอกว่า มัน เวลาคนมาตรวจ เพราะว่าวัดได้รางวัลนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่ามันแบบสัตว์อยู่ใกล้คนเกินไป ช่วงนี้ช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย นี่ ดอกหงอนไก่แล้วก็มี อันนี้ผักชีมาหลงขึ้นยังไงอยู่ตรงหงอนไก่ อันนี้ผักเรามันปลอดสารพิษนะคะ อันนี้กินหมดเลย ผีเสื้อกลางคืน หนอนผีเสื้อค่ะ กินหมดเลย ต้นไผ่ ไผ่ก็กำลังออกไอ้นี่อะค่ะ กำลังเริ่มออกหน่อ นี่ดูมองไกลๆ เชอรี่สวยมากเลย 2ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ เก็บไปตั้งเยอะแล้ว น้องมัวแต่เล่นน้ำนะคะ เลยไม่ยอมมาถ่ายด้วยแม่เลยมาถ่ายให้ดู ว่ามันแดงแล้ว เต็มต้นเลย เดี๋ยวเราค่อยมา ให้น้องมาเก็บแล้วจะทำคลิปน้องเก็บนะคะ แดงๆเต็มต้นเลย นี่แดงๆลูกใหญ่ๆเลยค่ะ หวานมาก ชุดนี้หวานนะคะ ไม่เปรี้ยว ชุดแรกที่มันออกห่างๆอ่ะเปรี้ยว ชุดนี้อร่อยฉ่ำๆไหมอ่ะ นี่ค่ะบริเวณหลังบ้านเราก็จะประมาณนี้ เสียงน้องเล่นน้ำ <laughs> ต้นมะยมมันสูงเกินตัดออกเลยเป็นอย่างนี้เลย เป็นพุ่มจะสวยเลย อันนี้ก็หญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินค่ะ <laughs> นี่แดงๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เก็บไปแล้วแล้วยังกินไม่หมดนะคะ เอาไว้บนต้นเผื่อให้นกให้กระรอกมันมากินด้วย แล้วถ้าเราจะกินแล้วก็ค่อยมาเก็บอีกทีนึงเนาะ ไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ แม่ก็จะหาทำคลิปอะไร เรื่อยๆของแม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกำลังใจให้เด็กบ้านๆเด็กบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ